สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดีสุหมองและสุบอนพี่น้องเอ้ย สบายดียามเช้าพี่น้องเนาะ ตะเวนพวมอยากขึ้น ฮักกะเกลือหมูเกลือมัดแล้วพี่น้องเอ้ย พอๆกันกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดียามเช้าเช้าพี่น้องเอ้ย พาเลาะเบิ่งเขาก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนบ่ตกมื้อนี้ ฝนเร่งมาสามมื้อสี่มื้อ เขาก็จนลงพี่น้องเอ้ย ในขางของหมูนะจนลงเอเลดเลย ยังเขียวอยู่ในขางของหมูนะมันแบบเขียวฝุ่นนะเด้พี่น้องเนาะ เหลืองแล้วพี่น้องเอ้ยถ้ามันแดดนี่อีกสองมื้อสามมื้อ สามารถเกี่ยวได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยังเนี่ยวันเสาร์บ่ มื้ออื่นถ้าแม่ให้เพิ่น มาฮักห่วงเขาพี่น้องเนาะเพิ่นว่าวันอาทิตย์เพิ่นสิมาฮัก ห่วงเขาเจ็ดห่วงพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง พาไป ยามโต้งคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ใครแต่มัน มันบกแล้วพี่น้องเอ้ย ขาดเม็ดฝนน้ำกระบกเพราะว่าเขาเป่งไว้เด้ บางให้ก็ยังมีน้ำอยู่ บางให้ก็ บกแล้วพี่น้องเนาะ เขาเป่งไว้ มันแห้งก้อนหนานี่เลยเด้พี่น้องเอ้ยขาดเม็ดฝนก็คือ น้ำก็คือบก เนาะแต่ถึงถึงสิบเบิดก็บกลงหลายเติบพี่น้องเอ้ย ยามตรงมึงซะก่อนพี่น้องเอ้ยเถื่อมีป่าลง ลงตรง ก็แห้ง แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันแห้งคักดอกแต่ว่าน้ำมันก็ลดลงแล้ว ถ้ามันแดดอีกจักสองสามวัน คือสิเกี่ยวได้ โอ้ยเหลือง พอดีเกี่ยวพี่น้องเอ้ยเขาซ้ำเลย อาจสิปล่อยให้สุกกว่านี้นะ บ่ไหวได้พี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่พอดี โอ้โหหัวได้ตัวนี้ หัวใหญ่เลย โอ้โห ขวดลงให้มันอันนั้นก่อน ให้น้ำลงอีกพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่พี่น้องเลย เป่งให้มันบกตื้มอีก ไปพี่น้อง ยามตรง มือวานนี่ ตอนบ่ายเขามาหยามมากัดพี่น้องเอ้ย มากัดหลังตัวพูนพูแคมน้องเขาเจ้าพู ดึงเข้าไปอยู่ในน้องพู เอ้าเอาว่าเป็นยังไงเนี่ยนี่ มันมาเบิ่งเพราะว่า มากัดจนหมุนเบิด หลังกระปูนี่เป็นได้หลังกระปูนะ หลังมีแต่กระปูได้พี่น้องเอ้ย กับเอียนเมื่อก่อนเนาะมันเอียน เมื่อนี้จักสิมันยังพี่น้องเอ้ยรอลุ้นน้ำกันบ้าง ตั้งขาตั้งกล่องก่อนเด้อ สักแป๊บพี่น้องเอ้ยนี่แหละแถวนี้เราจะเป่งน้ำหาหกให้ยังบ่ได้เป่งพี่น้องเอ้ยมือนะเอาลงมาเป่งนะน้ำบ่มี บาดนี้ฝนมาแล้วก็ห้วยเจ้าเอ้ย น้ำเต็มอะยะแล้วบาดนี้ มีป่าหรือมีปู บ่รุ่นไปได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่ได้ตั้งความหวังไปได้ดอก เพราะว่ามันบ่เคยได้ มีแต่อาศัยป่าลงมาแต่ทางอื่นยังมาถือ เอ้ามีอยู่ดิป่ายังไง ปลาดุกน้อยพี่น้องเอ้ย กับปลาเค็ง กระปูต้องใช้เมิดแล้วกระปูเนี่ย มีอยู่พี่น้องมีอยู่ แตรดตรัดแตรดตรัดอยู่ ดุกน้อยสองตัว ปลาเค็งพี่น้องเอ้ย ปลาดุกน้อยสองตัว นี่แต่ลงถิ่มเลยเลยเนี่ยมัดเลยกันเลย โอ้ใช้เลยพี่น้องเอ้ย จับเอาแค่นี้ละ ถ้ามันแดดนะมืออื่นก็ คันจะเกี่ยวเกี่ยวได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้องหักห่วงเข่าก่อน เบิ่ง เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หลังแรกโอ้โหพี่น้องเอ้ยปลาดุกน้อยสองตัว ไปไปรุ่นหลังนะอีกพี่น้องเนาะ พี่น้องมามาลุ้นกันหลังนี่ น้ำบ่ไหลสิถืออยู่ว่า ศูนย์ให้หมาหมู่บ้านเนี่ย กัดโต่งโจนมุนเบิดพี่น้องเอ้ย มุนคักลีล้อได้วันเนี่ย จนเอาอันนั้นมายิบไว้พี่น้องเอ้ย น้ำไหลบ่ถือดอกนี่ แม่นลีบ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ไหลแหละ ไม่โดนไม่โดนพวกเมื่อวานเนี่ยลากเข้าไปในพวก ห้อยลากแค่นั้นจนหยามุนเบิด สิให้เบิ่ง จนแปนเบิดเนี่ยปกติมันสิหยาหกขนาดพี่น้อยนี่ เดี๋ยวขางเงาใหม่เนี่ย ลากเข้าไปจุพูจนฮอดแย่งเข้าเจ้าพู แปนเบิดแถวนี้นะ นี่ปกติมันสิหกไปนี่ อันนี้มาดึง แย่งขาดมุนอุ้ยปุ้ยนี่จะได้เอาอันนี้ยิบไว้เนี่ย สองหม่องสามหม่อง เดี๋ยว ปกติแย่งยังดีๆนะเนี่ย ขาดมุนเบิดพี่น้องเอ้ย ไปพยายามอยู่น้องพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาสิเป่งน้ำซะก่อนอยากสิลงพยายามอยู่น้องพี่น้องเนาะ เป่งน้ำให้หน้าหาอกเจ็ดให้แค่นี้ก่อน ตัดผ้ามาอีกทีพี่น้องเนาะ มาหอดตรง ก้นน้องสะอะไรพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเป็นยังไง เห็นปลาคอเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย ติ๊กตอกแต๊กตอกแต๊กตอกแต๊กอยู่ น้ำลงแล้วมันนี่ เด้น้ำลงมันสิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ว่านโอ้ยเลี้ยวไปขาวจันพานอยู่แถวเนี่ย ป่าก็ลงหมดแล้วเนี่ย น้องตัวโน่อยู่ลุ่มบ่เด้อคันสีได้มือนี่ น้ำลด เด้อพี่น้องเอ้ย ยามมันก่อน มีหรือเปล่า มีไหม ห้องตัวนี้ก็เริ่มง่ายเขาง่ายเขาเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มเลิกแล้ว เสียงจรดจรดอยู่ โอ้มีปลาคออยู่พี่น้องเอ้ย คอน้อยปลาคอน้อย สองสามตัวบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ดูว่า นึกว่าสิลงลายกับโบลงพี่น้องเอ้ย ได้แต่มือก้อนนะนะนี่นะ มือก้อนนะปลาเนื้ออ่อนพี่น้องเอ้ยลงมานี่นะ ปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อนนะ ได้หลายตัวเติบอยู่สิบไปตัวพอแล้ว ชุดมือลำลำมาหลังๆมาและบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งกัน ขอหน่อยสี่ตัว หอยเชอรี่อีกพี่น้องเอ้ย นี่ ไม่หมานปันไดพี่น้องเอ้ยคอก็น้อยๆใช่ดอก มันบ่ลงบ่เรือมันบืนไปทางอื่นพี่น้องเอ้ย ก็แปลกน้ำมันอยู่ ปกติมันเป็นตาลงอยู่พี่น้องเนาะ อันนี้บ่ลง บ่ถือก หมุนไปทางใดบุ ว่านเนี่ยว่าน้ำหลายโพด มื้อนี้เพราะว่า น้ำน้อยโพดบ่ ตันทางไว้เด้อป้าตัวผู้อยู่เทิงผู้พี่น้องผู้เห็นบ่เป็นแปวน้ำต้น หากินปลาซิวเด้อฮะ เสียวเบ็ดมาแขนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยใส่เหยื่อน้อยเหยื่ออันปลาเค็งน้อยเหยื่ออันนี้ รับรองปลาคอนี่ติดเลยแหละ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปกไป สุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ เสียงัวออกไปผูกแถวหน้าเหือกระเจ้านี่ซะก่อนพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี